เอ่อ คุณเฮเซลครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือว่ารายการก็จะออกอากาศแล้วนะครับ
โอเคค่ะ ฉันขอเช็คมือถืออีกแป๊บนึงนะคะ
อ่าครับ งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
A few moments later.
ฮั่มเอาเหรอครับคุณเฮเซล ตอนนี้ได้เวลาออกอากาศแล้วนะครับ เตรียมตัวออกอากาศได้เลยครับ
ฮะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ History News รายการเล่าประวัติศาสตร์ที่จะทำให้คุณเข้าใจประวัติศาสตร์มากขึ้นค่ะ กับดิฉันเฮเซลบรูครายงานข่าวค่ะ มาเริ่มที่หัวข้อวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ กับหัวข้อเรื่องประวัติศาสตร์จีน ยุคสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งอยู่ในช่วงคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปัจจุบันค่ะ โดยจะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่หลักๆนะคะ คือ หนึ่ง ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการพัฒนาการตั้งถิ่นฐานของประชากร และ สอง คือพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ค่ะ มาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะ ที่ตั้งและสภาพภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการพัฒนาการตั้งถิ่นฐานของประชากร จีนมีลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลาย โดยทั่วไปลักษณะภูมิประเทศของจีนมีภูเขามากที่ราบน้อย เนื้อที่ภูเขาคิดเป็นประมาณ สองในสาม ขึ้นไปของเนื้อที่แผ่นดินทั้งหมดของจีน เขตที่ราบมีไม่ถึง หนึ่งในสาม เขตที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล ห้าร้อย เมตรขึ้นไป มี สามในสี่ ของเนื้อที่แผ่นดินทั้งหมดของจีน ในจำนวนนั้น เขตที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สามพัน เมตรขึ้นไป มีประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เขตที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลน้อยกว่า ห้าร้อย เมตร คิดเป็นประมาณ หนึ่งในสี่ ลักษณะทางภูมิประเทศของจีน ทางตะวันตกสูง ทางตะวันออกต่ำ ประกอบกันขึ้นเป็นรูปบันไดสามขั้น บันไดขั้นแรกคือที่ราบสูงชิงไห่ทิเบต อยู่เหนือระดับน้ำทะเล สามพัน ถึง ห้าพัน เมตร บันไดขั้นที่สองคือที่ราบสูงมองโกเลียใน ที่ราบสูงดินเหลือง ที่ราบสูงหยุนหนานกุ้ยโจว อยู่เหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน ถึง สองพัน เมตร บันไดขั้นที่สามคือที่ราบสามแห่งที่อยู่ด้านตะวันออกของแนวเทือกเขาฮิงกันใหญ่ ภูเขาไท่หังซาน ภูเขาอูซาน ภูเขาเสวียเฟิงซาน และเนินเขาเตี้ยๆที่อยู่ทางใต้ของแม่น้ำแยงซีเกียง และภาคตะวันออกเฉียงใต้ ที่ราบสามแห่งอยู่เหนือระดับน้ำทะเลไม่ถึง สองร้อย เมตร และเนินเขาเตี้ยๆอยู่เหนือระดับน้ำทะเลไม่ถึง ห้าร้อย เมตร จีนมีแม่น้ำสำคัญ เช่น แม่น้ำหวงเหอ แม่น้ำแยงซีเกียง และแม่น้ำจูเจียง ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ประเทศจีนมีพรมแดนยาวกว่า สองหมื่น กิโลเมตร มีประเทศข้างเคียง สิบสี่ ประเทศดังนี้ ทิศตะวันออกมีเกาหลีเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีรัสเซีย มองโกเลีย คาซัคสถาน คีร์กีซสถาน ทาจิกิสถาน ทิศตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ มีอัฟกานิสถาน ปากีสถาน อินเดีย เนปาล ภูฏาน ทิศใต้มีเวียดนาม ลาว เมียนมา ทางด้านภูมิอากาศ ประเทศจีนมีสภาพภูมิอากาศส่วนใหญ่เป็นฤดูแล้งและฤดูมรสุมชื้น ซึ่งทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิในฤดูหนาวและฤดูร้อน ในฤดูหนาว ลมทางเหนือซึ่งพัดลงมาจากละติจูดสูงทำให้เกิดความหนาวเย็นและแห้งแล้ง ขณะที่ในฤดูร้อน ลมทางใต้ซึ่งพัดมาจากพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่ละติจูดต่ำจะอบอุ่นและชุ่มชื้น ลักษณะภูมิอากาศของจีนแตกต่างกันมากในแต่ละพื้นที่ เนื่องจากภูมิลักษณ์อันกว้างขวางและซับซ้อนของประเทศ มีสี่ฤดูคือหนาว ใบไม้ผลิ ร้อน และใบไม้ร่วงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อการพัฒนาทางประวัติศาสตร์ค่ะ โดยแบ่งได้เป็น สาม หัวข้อย่อยคือ หนึ่ง การพัฒนาด้านการเมืองการปกครองนะคะ ต้องขอย้อนไปนิดนึงนะคะ ในสงครามกลางเมืองของจีนในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ จีนเนี่ยค่ะมีสองพรรคการเมืองที่ต่อสู้แย่งชิงอำนาจกัน ฝ่ายหนึ่งคือเป็นพรรคชาตินิยม ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเป็นพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะ โดยฝ่ายของพรรคชาตินิยมเนี่ยนำโดยจอมพลเจียงไคเชก ส่วนฝ่ายของพรรคคอมมิวนิสต์นำโดยเหมาเจ๋อตุงค่ะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทั้งสองฝ่ายเคยร่วมมือกันต่อสู้กับการยึดครองของญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามหลังสงครามจบลง การเจรจาสันติภาพระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นก็ล้มเหลวอย่างรวดเร็ว จึงทำให้การสู้รบระหว่างสองฝ่ายดำเนินต่อไป จนปลายสงครามกลางเมืองในที่สุดพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนก็ชนะค่ะ ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เหมาเจ๋อตุงได้ประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้น และเจียงไคเชกก็ได้หนีไปเกาะไต้หวันและปกครองประเทศต่อไปค่ะ ทำให้ปัจจุบันนะคะ การปกครองของสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยเป็นการปกครองแบบระบอบคอมมิวนิสต์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหัวข้อย่อยที่สองค่ะ คือพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงด้วยกันนะคะ คือช่วงก่อนปฏิรูป ช่วงการปฏิรูป และหลังการปฏิรูปค่ะ โดยช่วงก่อนการปฏิรูปนะคะ จีนเริ่มพัฒนาระบบเศรษฐกิจแบบศูนย์รวม และมีแบบแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ห้า ปี ซึ่งมีต้นแบบจากระบบเศรษฐกิจของสหภาพโซเวียตค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ แผนแผนพัฒนาเศรษฐกิจอันนี้ก็ไม่ work ค่ะ เหมาเจ๋อตุงเลยได้ประกาศนโยบายก้าวกระโดดไกลค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งรัดการพัฒนาเพื่อให้เป็นประเทศสังคมนิยมที่ทันสมัยค่ะ โดยเน้นนะคะเป็นที่การผลิตเหล็กให้มากกว่าเดิมเป็นสองเท่าค่ะ จึงทำให้ต้องเกณฑ์แรงงานจากภาคเกษตรกรมากขึ้น จึงทำให้ไม่มีผลผลิตทางเกษตรกรค่ะ เหมาเจ๋อตุงนะคะ เลยได้เปลี่ยนนโยบายเป็นมุ่งเน้นผลผลิตทางเกษตรกรค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเศรษฐกิจช่วงของการปฏิรูปค่ะ โดยหลังจากเหมาเจ๋อตุงตายนะคะ เติ้งเสี่ยวผิงซึ่งเป็นผู้นำรุ่นต่อมาได้มีการปฏิรูปเศรษฐกิจจากระบบเศรษฐกิจแบบศูนย์รวมไปสู่ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดตามนโยบายสี่ทันสมัยค่ะ ควบคู่กับการเปิดประเทศและปฏิรูปเศรษฐกิจภาคสำคัญอื่นๆค่ะ ซึ่งการปฏิรูปเศรษฐกิจในครั้งนั้นนะคะ ส่งผลสำเร็จอย่างมากทำให้เศรษฐกิจในช่วงการปฏิรูปขยายตัวได้สูงค่ะ สุดท้ายนะคะ เศรษฐกิจจีนหลังการปฏิรูปค่ะ หลังจากการปฏิรูปเศรษฐกิจจีนมีบทบาททางเศรษฐกิจโลกเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะทางด้านการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่จีนเข้ามาเป็นสมาชิกขององค์กรการค้าโลกในปี สอง องพันหนึ่ง และกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตเพื่อการส่งออกของภูมิภาคเอเชีย ซึ่งปัจจุบันจีนเป็นประเทศที่มีมูลค่าการส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ต่อไปนะคะคือหัวข้อที่สามค่ะ หรือหัวข้อสุดท้ายนะคะ พัฒนาการด้านสังคม ต่อไปนี้นะคะดิฉันจะขออนุญาตเชิญผู้ช่วยนะคะเป็นคนเล่าเรื่องค่ะ เชิญคุณจีน่าค่ะ
พัฒนาการด้านสังคมจีนนะคะ สังคมจีนเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่ระบอบคอมมิวนิสต์ และในปัจจุบันสังคมจีนได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ ที่เทคโนโลยีไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือแต่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของชีวิต เช่นการจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ถึงอย่างนั้นสังคมจีนก็เป็นสังคมที่แรงกดดันสูงเช่นเดียวกันทั้งจากค่านิยมดั้งเดิมที่ต้องยึดติดกับความกตัญญูและความคาดหวังของพ่อแม่ เพราะสังคมจีนยังให้ความสำคัญกับการเชิดหน้าชูตาวงศ์ตระกูลทำให้ลูกหลานมักถูกกดดันให้ประสบความสำเร็จอยู่เสมอ ทางด้านความเป็นอยู่ประเทศจีนนั้นมีความหลากหลายสูงมาก แต่ก็ยังมีความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองและชนบทอยู่ ด้านความเชื่อศาสนาประเพณีจีนยังมีความเชื่อในลัทธิขงจื๊อและลัทธิเต๋าฝังเป็นรากฐานลึกในสังคม เช่นการเคารพผู้อาวุโส ส่วนเรื่องศาสนานั้น ศาสนาทุกศาสนาต้องปรับแนวทางคำสอน พิธีกรรม และสถาปัตยกรรมให้เข้ากับวัฒนธรรมจีนและอุดมการณ์สังคมนิยม ด้านประเพณีจีนให้ความสำคัญกับประเพณีดั้งเดิม ซึ่งปัจจุบันเป็นการผสมผสานเข้ากันระหว่างรากเหง้าดั้งเดิมกับเทคโนโลยี เรื่องสุดท้ายนะคะ อาหารการกินและลักษณะการสร้างบ้าน คนจีนส่วนใหญ่กินข้าวหรือเส้นเป็นหลักคู่กับผักและเนื้อสัตว์ โดยเน้นรสชาติท้องถิ่นที่มีความจัดจ้านและให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและสุขภาพค่ะ ลักษณะการสร้างบ้านในจีนนะคะ ลักษณะการสร้างบ้านในจีนมีความหลากหลายมากตั้งแต่อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียม บ้านสำเร็จรูป หรือแม้แต่บ้านอิฐในชนบทค่ะ
เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรายงานข่าวในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้กลับไปไม่น้อยเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ